สวัสดีครับ วันนี้คุณหมี Channel นะครับ จะมาทำกระปุกออมสิน โดยการใช้ถังน้ำยาแอร์นะครับ ที่คนชอบทำกัน ในราคาถูกๆนะครับ โอเค อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมี นี่ครับสำคัญเลยลูกหมูเอาไว้ตัดทำที่หยอดเหรียญเราจะมีสว่านเจาะนำร่องนะครับ ก็จะแคบๆหน่อยนะครับนี่อัดหน้าบ้าน แล้วสีแล้วแต่เราเลือกนะครับ เราจะเอาสีอะไร แล้วก็สติกเกอร์ตามใจเราว่าเราชอบเป็นโทนแนวไหน หรือจะเป็นเด็กๆนะครับ นี่เราก็ควรปล่อยแก๊สให้หมดก่อน ไม่มีแก๊สแล้วครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการเจาะรูทิ้งไปแล้วว่ามันไม่มีแก๊สไม่มีอะไรข้างในนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวจะหันหลังเลยนะหันหลังให้กล้องดู ให้เราวัดรูที่เราจะเจาะนะครับ เราจะหยอดตังมาตรงไหน แล้วก็วาดไปตรงกลางนะวาดช่องเจาะรูนะครับ ว่าประมาณนี้แล้วก็สว่านเจาะหัวท้าย โอเค ก็จะคนเดียวมันก็จะยากๆหน่อย ขาหนีบไว้เจาะไม่ได้สักครู่นะครับ หาที่เจาะดีๆก่อน <coughs> เดี๋ยวเอาเอาตะปูนำก่อน รอแป๊บนะครับ ก็เอาตะปูนำมันซะหน่อยนะ แล้วก็ค่อยเอาสว่านเจาะตามไป ให้ดีก็ใส่แว่นหน่อย จะหล่อเกินอีก กันสะเก็ดเข้าตานะครับ แต่โหแว่น หลุด โอเค โอเค พอ นี่ นะ จะได้รูมาแล้ว ได้รูมาทีนี้ทำยังไง เราก็จะเอาลูกหมูนะครับ กรีดจากตรงรูนี้ถึงรูนี้ มาถึงสองฝั่งนี้ แต่ว่าขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ทักษะส่วนตัวนิดนึง หรือว่าให้ ให้ที่ร้าน ซ่อมรถเครื่องหรืออะไรก็เจาะให้ได้นะครับ ยี่สิบสามสิบบาท แต่นี้ผมพอทำได้ผมก็จะเจาะเองใส่เองนะ แต่ตอนนี้ ไม่ถึงว่ะ อ่ะ นี่นะครับ ผมเริ่มเจาะจะเป็นช่องแล้ว แต่ดูมันจะหวาดเสียว แต่ผม ตัดไปเรื่อยๆแล้วกัน ดูไม่ได้ก็กอไปนะ แว่นก็งอขานั่นหน่อย โอเคครับ ขั้นตอนการบัดเสียบก็ได้ผ่านไปเป็นไง เราก็จะได้ช่องมา นี่ไว้ใส่ตังนะ ตรงนี้เราก็หากระดาษทรายอะไรขัดหน่อย โอเค แล้วเราก็จะได้ช่องที่พอใส่เหรียญ เดี๋ยวลองเอาเหรียญมาใส่ดูนะ โอเค เหรียญตังเหรียญ โอเคครับ เราก็ได้เหรียญมาแล้วครับ ทดสอบลองใส่นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ใส่จริงนะ เราก็แค่ดูว่ามันโอเค เข้าได้นะ เหรียญบาท ต่อไปเหรียญห้า เหรียญห้าครับ โอเค ใช้ได้ เข้าได้นะ บุ๊บนี่หายไปเลย เหรียญสิบ เป็นไงครับ สบายครับ แบงก์ก็พับได้นิดหน่อย โอเค เครื่องมือที่เราใช้พวกนี้เราก็ไม่ใช้แล้วครับ ถ้าใครใช้เครื่องมือพวกนี้ไม่เป็นก็ให้เราข้ามขั้นตอนมาขั้นตอนนี้ได้เลยครับ คือการทำสีนะครับ เราก็จะอาจจะทำความสะอาด หรือเอากระดาษทรายขัด ถ้าเราไม่ได้เอางานละเอียดมาก เราก็เอาผ้าเช็ดนะครับ แล้วก็เอาสีพ่นพ่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาพ่นสีกันนะครับ ว่าไอ้สีเนี้ยธรรมดาธรรมดาเนี่ยเราจะเปลี่ยนให้มันดูดีและเก็บตังค์ให้เราได้อย่างไรนะครับ จะเป็นน้องตุ้มๆของเราได้ครับ รอดูสีเราซื้อมาครับ เอาเขย่าก่อน เขย่าเขย่า ทางที่ดีเราควรจะไปพ่น ที่มีแดดนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ไปพ่นที่มีแดดกันนะครับ โอเคครับ ครับต่อไปนะครับ ขั้นตอนการพ่นสีนะครับ ทางนี้ผมใช้เป็นสีสเปรย์นะ กระป๋องละห้าสิบบาท เออ โอเค ที่มันจะคึกคักหน่อย เขย่าครับเขย่าสี ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก็พ่นเลยครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นสีทองนะครับ ผมก็พ่นไม่ค่อยเก่งครับ แต่ก็พ่น พ่นไปครับ เพราะสีมันเนื้อเดียวกัน เห็นไหม พ่น นี่ครับ ไง ไง ทางผมเป็นสีทองแล้วนะ แต่ก็คือเราควรจะลอง พ่นรองพื้นไว้ก่อนครับ หนึ่งชั้นนะครับ เพื่อให้สีเนี่ยมันจะได้ เสมอกัน โอเค เป็นไงครับ โอ้ใช้ได้อยู่แดดก็ร้อนครับ ตรงไหนที่มันไม่ชัดเจนเราก็มาพ่นซ้ำมาหน่อย นะครับ โอเคสักครู่นะ สวัสดีครับ นี่ครับ เราก็พ่น ตูดพ่นอะไรทั่วนะครับ ก็รอมันแห้งประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็พ่นซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจเนาะ โอเคเป็นไงครับ สี สีสวยขึ้นนะ ก็จะมีเป็น บางจุดที่ว่ามัน ตะปุ่มตะป่ำเราก็ซ้ำมาหน่อยครับ ถ้าอยากให้เนียนก็ซ้ำอีกสักรอบ เคยต้องย้ายที่เพราะว่า จอดรถอยู่ข้างๆครับ เดี๋ยวมันจะเป็นสีทองก็จะโดนด่า ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ วันหยุดหาอะไรทำ เพื่อจะได้ ใครมีถังเก่าๆทำไว้ให้ลูกเก็บตังค์ครับ เพื่อ ที่จะได้ ฝึกให้เขาอดออม หัดเก็บตังค์ครับ อยากได้อะไรจะได้มีตังค์ซื้อของเราเอง ก็ร้อนนิดนึงครับวันนี้แหมสีทอง เริ่มอลามเริ่มสวยโดนแดด ผมก็จะพ่นจนกว่าสีผมจะหมด โอเคครับ เดี๋ยวมา ดูตอนแห้งกันเนาะ โอเค สวัสดีครับ โอเค ผมขอตรงเลยหลังจากที่เรา เป็นไงครับพ่นสี ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง โอ้โห สีทองอลามมาก เป็นทองจริง ผมคงรวยน่าดู ฮะ นี่ไง สีทอง ไอ้ตรงทองตรงนู้นไม่ใช่นะ ตูดหมาผม อุ้ย มานี่ เข้ากล้องดิ เห็นไง ต่อไป สติกเกอร์ที่เราซื้อมานะครับ ผมแกะไปแล้ว หรือจะปริ้นทาง เอ่อ เครื่องปริ้นก็ได้นะครับ ใครมีเครื่องปริ้น เป็นกระดาษสติกเกอร์ มาแล้ว มาแล้ว มาผมเอง อ่ะ เราวางไว้ก่อน แป๊บ แล้วก็ลอกสติกเกอร์ แล้วก็ทาบเขาว่าเราจะเอาประมาณไหน แต่ผมก็ ประมาณนี้แล้วกัน แป๊บ สติกเกอร์ก็ จะเบี้ยวหรือเปล่านะครับ โอเค แปะไป แฮม นี่ ไปหาเร็ว โอเค สติกเกอร์เราควรจะไล่มันก่อนนะครับ ไล่มันไปทีละหน่อย ไล่มันไป ไล่มันกลับบ้านไปเลย โอเค มันจะติดค่อนข้างยากหน่อยนะครับ แต่ก็ จะค่อยไล่ไป อ่า ฮะ ได้มาแล้วน้อย เป็นไง โอ้โห ทองครับ ไล่ลมมันหน่อย ครับ เป็นไงครับ โอ้โห ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเราปริ้นสติกเกอร์จากเอ่อคอมพิวเตอร์มา มันก็จะไม่ได้เป็นสติกเกอร์แบบใสอย่างนี้นะครับ อย่างนี้มันใสมันก็จะมองทะลุ มันก็จะดูสวยนะครับ แต่ก็ มันก็จะเสียตังค์หน่อย ยี่สิบสามสิบบาท แต่ก็เขาที่มันได้มาเป็นไง คุ้มไหม ยังไม่พอครับ เราจะมาลงนะให้มันข้างหลังอีก ใช้ให้หมดสติกเกอร์
ใส่ข้างบนนี้
ไอตัวนี้ ข้างบนนี้เลยนะ ดีไหม
อืม
แฟม นี่ ค้าขายร่ำรวยตรงไหนดีอะ นี่ไหม ฮะ โอ้โห ไม่ work ไม่ค่อย work ที่หน่อย
ตรงข้อตรงข้อมือ
นี่เหรอ
เอียงเอียงเอียง
นี่
เอียงเอียง
ยังไงนี่
เอียงแบบเฉียงอะ
นี่
ลงอีกเออลงอีกให้มันเอียงไปกับมืออะ
นี่ นี่นะ ใช่ไหม ตรงนี้ โอเคอ่ะ ติดไว้ก่อน เออนะ แฟรมแฟรม โอเคเอานะ ไม่หมดติดให้หมด ไหนเราก็ซื้อกันมาแล้วครับ มันจะเป็นสติกเกอร์ใสๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม มันก็จะโอเคอยู่ ปุ๊บ มันจะลกไปไหม ตัวหนึ่ง ใช้ไม่คุ้ม ผมว่ามันจะลกไปแล้วนะ โอเค คร่าวๆก็แล้วกันนี่ฮะ มันก็เป็น ถัง รูปหน่อยรูปมันหน่อย กอมสิน กินตังของผม นี่ครับจะทำเป็น ของขวัญอันนี้ข้างหลังก็จะเลอะๆด้วยนะข้างหลังก็ไม่เอาก็ออกไป โอเคก็จะมีนี่ เออค้าขาร่ำร่ำรวยนะครับ เป็นไงง่ายๆครับ วัสดุทำ แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับจากกระป๋องอันนี้ คนเพื่อนบอกว่าไปขายของเก่าก็ พ่อค้าก็ไม่ค่อยรับนะครับ ลูกยี่สิบสามสิบบาทก็ยังไม่อยากจะซื้อเลยแต่นี้ผม ได้มาถ้าตีเป็นราคาก็ลูกก็สามสิบบาท ซื้อสีสี่สิบบาทเจ็ดสิบ ติ๊กเกอร์สี่สิบบาท เจ็ดสิบสี่สิบร้อยสิบบาทครับก็ลงฝีมือลงทำนิดนึงก็ร้อยกว่าบาทครับเราเห็นขายตามเพจตามเว็บกันก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทครับทางผมนี่ผมให้ห้าร้อยนะผมมาสวย โอเคครับอันนี้เนาะ ก็ทำคลิปดีๆมา แค่นี้แล้วกันครับคุณหมีชาแนลฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีคลิปดีๆก็จะ มาทำนำเสนอให้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ